เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota vios นะครับตัวท็อปเลยรถสวยสภาพดีเครื่องดีเกียร์ดีครับ แต่งมาแล้วครับหล่อๆของแต่งมีเต็มลำ ห้องเครื่องสวยๆเครื่องหัวฉีดน้ำมันล้วนครับแรงๆหม้อน้ำปีเนียมความร้อนนิ่งไม่มีปัญหาครับ ขี่ซิ่งขี่เที่ยวเดินทางไกลได้สบายเกียร์ออโต้เข้านิ่มนวลเข้าครบ ภายในสะอาดแอร์เย็นนะครับแต่เพลงต้องร้องเองครับไม่มีเปิดให้ฟัง เอาไปติดต่อกันได้ครับเครื่องเสียงก็ไม่เท่าไหร่นะครับ กระจกไฟฟ้าครับพวงมาลัยคอพับช่วงล่างยังดีเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังครับรถโหลดจัดทรงมานะครับหล่อๆภาษี65เล่มทะเบียนครบก็ภาษีขาดครับเอาไปต่อตอนโอนได้ พร้อมขับกลับได้เลยกับราคามอไซค์ครับ 48,000 บาทสนใจก็ลองดูพิจารณาชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ ไปขี่ซิ่งแต่งเที่ยวได้สบายเลยครับ รอๆจัดทรงมาสวยๆ 48,000 บาทพิกัดดูรถอยู่งามวงวาน 30 นะครับสนใจติดต่อเจ้าของได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า เป็นโฉมไฟหยักแล้วนะครับ minor change แล้วครับรถปี 06 ตามนี้ครับไปเก็บไปบิ้วขายครับหรือถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็ขี่ใช้งานคุ้มๆ 48,000 บาท ดิสเบรกหลังด้วยนะครับดิสเบรกทั้ง4ล้อด้วย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ